พี่นูปทายแล้วกัน เฮ้ย
อุ้ย
ได้เฉยเลย
โหย
เอาทางนี้ เฮ้ย ตาย น่ะ ตามมาแล้วพี่ส้มจุกเอ้ย อุ้ยโธ่
เดี๋ยวตามไม่ทัน
ตาย โอ้ รีบ แง่ สวัสดีครับ มาพบกับพี่นูและพี่ส้มจุกในช่อง DooNoob Channel นะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กดไลค์และกดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจพี่นูและพี่ส้มจุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่นูป
ครับสวัสดี วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันเหมือนเดิมนะ ซึ่งเป็นเกมแนว obby อีกแล้ว นี่มาอ่านตรงนี้กัน
ตู้พูดถึงล็อบบี้แล้วก็ไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะ
อ่า Welcome
เออ
Obby World นะ Obby Can you beat โอ้โหสองร้อย stage แม่เจ้า
อ้าว
แต่เรามีปุ่ม skip stage นะ ในกรณีที่แบบ โอ้โห มันไม่ผ่านจริงๆ เราสามารถ skip ได้ตั้งสองครั้งทีเดียว ไป
เหรองั้นแสดงว่าเราลุยกันได้เลยดิ
ใช่ เฮ้ย มีร้านขายสัตว์เลี้ยงด้วย มีไว้เพื่ออะไรเนี่ย เขาไปด้วยสิ อ๋อเรามีเพชรอยู่ศูนย์นะ ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่าง
อันนี้อัปเกรด shop ยังไม่มี
อ่าถ้างั้นเราก็คงต้องไป obby กันซะแล้วนะครับ
ไปละฟ้า
เฮ้ย
อะไรมันถึงก็ตายเลย
กระโดดสองทีเจอ checkpoint <laughs> ไอ้ยังไงเนี่ย ง่ายหรือเปล่าเนี่ยฮะสองร้อย stage คือ stage ที่สั้นมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้พี่นุ้ยก็อยู่ stage ที่สี่แล้ว โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยจะหยดรวดเดียวไม่ได้นะเนี่ย
คือแบบ baby มากฮะ นะสำหรับใครที่
แต่ก็
เป็น obby basic baby เลยเนี่ย มาเล่นเกมนี้ก็น่าจะโอเค เฮ้ย
เบบีเบบี
อ่าเออ
เบบีตายแล้วนะเบบี
เฮ้ย โอ้โห ตายรัวๆครับ
เบบี
ตายรัวๆ มันมันมีจังหวะที่แบบว่าช้าด้วยนะ
เบบี
เนี่ย มันต้องรอนะ โอเค ไป
คือยังไงเนี่ยสรุปสรุปเดินได้เลยเหรอ
ไป นี่ ต้องกระโดดนะ กระโดดมันจะเป็น
อ๋อ
อ่า ตรงนี้เราก็เดินข้ามนะครับ
อ๋อคือเข้าเข้าไปตรงสีฟ้า
ใช่ น้ำลงไม่ได้นะ ตาย มา มาดูตอนนี้พี่นุ๊กอยู่ stage ที่แปดแล้วนะ โอ้โห ต้องไปสองร้อย stage มันก็สนุกดีนะเพลินๆ แล้วก็เพลงมันก็ฟังแล้วก็ราบรื่นหูดีนะ เอาแล้วไง
สนุกนี่สนุกดีพี่นุ๊กต้อง พี่ส้มจุกต้องตามพี่นุ๊กไปให้ทันให้ได้
มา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 
ปั๊บ
เนี่ย ตรงเนี้ย
ปึ๊บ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 
จะบอกว่า ให้พี่ส้มจุกไปอันขวาสุด อ้าว อันกลางเหรอ ขวาสุดสิ อ่า โอเค
อ่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
<laughs> อ่ะครับดิ
ไม่มีทางมัน
อ่ะ
โอ้โหดูดิ
โอเค งั้นพี่ดูไปอันนี้ <laughs> โอเคเลยเนี่ย อย่างนี้ชอบมากเลยนะฮะ
ขอบคุณนะ
อ่ะ มา ตอนนี้เราก็อยู่ใน stage ที่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ย ดูแล้วบล็อกพวกนี้คล้ายๆกับเกม minecraft เหมือนกันนะ ปึ๊บปึ๊บ
เกือบเกือบเหมือน
เฮ้ย อ่า
มีอะไรมีอะไรน่าตื่นเต้นไหม
ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะ แต่ว่ามันเพลินอะเล่นแล้วมันเพลินอะ มันเป็น basic ของ obby ทุกเกม
เริ่มมี เริ่มมีอะไรน่าตื่นเต้นตรงนี้แหละ
อ่ะ เริ่มละ เริ่มละ มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือน้องๆบอก เฮ้ย มัน basic เกินไปเปล่า มีปุ่ม skip stage ไปเพื่อ อ่า มันก็คงต้องมีอะไรที่มันยากขึ้นนั่นแหละ ถึงได้มีปุ่ม skip stage ไว้ได้นะ คือบอกยากขนาดนี้ไม่จำเป็นต้อง skip ก็ได้ใช่ไหม อ้าว มา เฮ้ย อืม แล้วก็มากระโดดกันอยู่สองคนนะไม่มีใครเลย ตอนนี้พี่ส้มจุกอยู่ stage ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ดูตรงไหนสิบห้าครับ
โอเค ตอนนี้พี่นูปสิบแปดนะ ยังนำอยู่นะครับ ดูซิว่าเหมือนวิ่งแข่งอ่ะ ใครจะไปได้ โอ้ย โอ้โห พูดปุ๊บใจเลย ไม่ได้ทีเดียวนะ นี่ปึ๊บ โอ้ย แอบดูซิพี่ส้มจุกอยู่ไหน เอ้ย อยู่ข้างหลังเรา เฮ้ย โอ้โห พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ อ่า เราก็วิ่งไป วิ่งไป ตอนนี้พี่ส้มจุกพัฒนาขึ้นเยอะนะฮะ จากคลิปแรกๆที่เกิดน้องๆเข้ามาดูเนี่ย จะเห็นว่าพี่ส้มจุกตายบ่อยมากนะครับ ตอนนี้วิ่งคล่องขึ้นเยอะมาก
ใช่ อุ้ย
ๆ แวบ ปึ๊บ ปึ๊บ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อมันสูงกว่าพื้นสีฟ้าฟ้าที่เป็นน้ำเปรียบเสมือนน้ำเนาะ
น้ำเออ อาจจะเป็นน้ำกรดหรือเปล่า โดนแล้วตาย
ต้องใส่เออ หลอกเรา
อ่า
หลอกเราว่าแบบว่า
เฮ้ย อุ้ย ตรงนี้ตกใจหมดเลย พอเลี้ยวมาเจอสีแดง ไปต่อ โอ้โห plain คืออะไร plain ต่อไปในด่าน cave อ๋อ เราได้เพชรมาตั้งร้อยยี่สิบเม็ด เอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ไปต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วนะ หลังจากที่เรากระโดดในโลกภายนอกมาสักพักหนึ่ง
เหรอ
ไปแบบไวๆนะครับ ตอนนี้เราเข้าถ้ำมาแล้วด่านถ้ำ
เข้าอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนจากข้างนอกไปเป็นถ้ำแทน
ใช่ เอ๊ะ เราจะไปยังไง
มันบอกว่าสามารถที่จะเอาไอ้ไอ้ดึงดึงได้ด้วย แต่เราไม่ซื้อหรอก
<laughs>
<laughs>
ตาย
หลอกหลอก มาแล้วอุ้ย
เฮ้ย
เห็นพี่นุ๊ก
อ้า
เห็นพี่นุ๊กเลยตกใจเลยลูกว่าพี่นุ๊ก แกล้ง
นะ
ล่วงเลยครับ ฮึบ ก็สนุกดีนะ
สนุกเพลินเพลิน เออต้องรอให้ชัวร์จริงๆค่อยไปแล้วกันนะ
ไม่
อย่าใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อน เฮ้ยแล้วไปไงเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อแบบนี้ด้วย อ่า ต้องค่อยๆนะ อย่าใจร้อนนะครับ เกมนี้ใจร้อนไม่ได้นะ
พี่ยมจุกใจร้อนไปหน่อย
ช่วย น่ะ ตามมาแล้วพี่ส้มจุก เอ้ย อุ้ย โธ่มัวแต่เหลียวไปมองพี่ส้มจุก พี่นุ๊กเลยโดนเลเซอร์
อ๋อร่างร่างแหลกร่างแหลกเลยเห็นเลยอะ
นั่น ใช่ไหมอ่ามา checkpoint อันต่อไปนะครับปุ๊บเฮ้ยเข้าท่านะเกมเนี่ยเพลินดี
เราจะจบสองร้อยด่านเลยนะไหมเนี่ย
อ่า วันนี้จะได้ชมถึงสองร้อยหรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าของปากของคอสักร้อยหนึ่งแล้วกันยี่สิบเก้าไปละ
เฮ้อ
ใช่ไหม
ฮู้
checkpoint ใหม่ปึ๊บ
ฮ่าฮิโอเค
ฮึบคือมันเป็น basic ของหลายๆเกมในเกม Roblox นะ
เป็นการฝึกเลยครับ
ใช่โอ้โหสำคัญมากเลยพี่นุกับพี่ส้มจุกไปเล่นเกม Fire Marker มาบอกเลยถ้าเกิดใครกระโดดไม่เก่งนะปากกาบางอันไม่มีสิทธิ์จะได้เลยนะครับต้องใช้วิธีการ obby ด้วยเฮ้ยแล้วไปไงเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 ขอดูหน้าดิอ๋อกระโดดได้กระโดดไปเฮ้ยมีคนอยู่หน้าเราเมื่อกี้มีคนอยู่หน้าเราหรือว่าพี่ส้มจุกก็ไม่รู้
ยังพี่ส้มจุกเพิ่งมาถึง
โอ้
นี่เอง
มีเพื่อนมีเพื่อนโอ้เรานึกว่าเราจะโดดเดี่ยวกันอยู่สองคนนะครับ
เห็นตัววายอยู่ข้างหน้า
อ่าเห็นหัวเขียวๆอยู่
เสื้อดำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราจะวิ่งไปทักทายเขาหน่อยตอนนี้ก็ก็ยัง
โอเค
นำพี่ส้มจุกอยู่นะครับ
นำพี่ส้มจุกอยู่พี่ส้มจุกอยู่ stage สามสิบสองครับ
ว้า เฮ้ยตกตกมาดีนะที่ไม่ตายอ้าวไปผิดทางเขาบอกพี่นุกไปผิดทางอ่ะไปใหม่ไปใหม่
แป๊บแป๊บแป๊บแป๊
เหยียบ checkpoint อันใหม่
บแป๊บ
เฮ้ยเห็นกระโดดอยู่แวบ
แป๊ บแป๊บแป๊บ
ๆมารับหน่อยมารับหน่อย
น้องๆหลายคนหรือว่าเพื่อนๆหลายคนก็ชอบเกมแนว
อ่า
obby นะเราไปเกมไหนก็เจอคนเล่นเกม
ใช่
obby ตลอดเลยนะ
ใช่มันเป็น basic นะเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆเราก็มี obby นี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้เล่นกับเพื่อนสนุกสนาน
ใช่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 เล่นคนเดียวเหงาจัง
แต่เกม obby สมัยเอ่อพี่นุกับพี่ส้มจุกยังเป็นเด็กเนี่ยก็จะเป็นเกมมาริโออะนะ
มาริโอครับ
เออสุดท้ายแล้วก็มีกระโดดนู่นกระโดดนี่ลงท่อมุดท่อ
แล้วก็ ไม่รู้น้องๆรู้จักว่าล็อกแมนก็มันก็กึ่งกึ่ง obby นะ
เออแต่มันยิงได้ด้วยนะ
แต่มันมีแต่มันยิงได้ด้วยมีโน่นนี่นั่น
แล้วก็มีการใส่ชุดที่มี skill แปลกๆด้วยนะล็อกแมน
ใช่ครับอ้าว
ก็สนุกสนุกดีเฮ้ยโอ้โหรีบครับรีบพี่นุ๊กรีบ
ในอนาคตเนี่ย
โอ้โห
เราเอาเกมเก่าๆมาเล่นให้น้องๆดูดีไหม
ก็ก็ดีนะ
<laughs> เผื่อน้องก็สนใจนะเดี๋ยวลองดูน้องเทิดใครรับชมคลิปนี้แล้วอยากให้พี่ส้มจุกกับพี่นุ๊กเล่นเกมสมัยเก่าๆให้ดูคอมเมนต์มาได้นะครับ
คอนท่าเหรอ
คอนทรามาริโออะไรเงี้ยเคยได้ยินชื่อไหม
โอ้โห
เป็นเกมตำนานเลยนะ ล็อกแมนเนี่ยโอ้โหสุด
ตรงนี้เรา ตรงนี้เราควรจะรอพี่ส้มจุกไหม พี่นุ๊กทายแล้วกัน เฮ้ย
ๆอุ้ย
ได้เฉยเลย
โหย
เอาทางนี้ เฮ้ย ตาย เรารู้แล้วเราว่าต้องไปทางนี้นะ
รู้แล้วเกม
เออ โอเค
เกมเดาๆเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ย
ต้องให้เป็นเหยื่อใช่ไหม
มีเพื่อน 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 นี่ เขา เขาเห็นเราละแน่ ง่ายเลยนะ เอ้า
เอ้า
เดินให้ดูแล้วเมื่อกี้ อันกลาง นี่ นี่ อันกลาง เออ ไป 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 แล้วก็ เขาแซงพี่ส้มจุกมาเหรอ
ไม่รู้พี่มันจก
น้องที่เป็นผึ้งเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยไม่เคยเจอยังไม่เห็นใครเลยผมพี่มันจกมาเดียวๆเลยเนี่ย
เนอะเนี่ยตกตายต่อหน้าพี่นูป <laughs> ตอนนี้พี่ เฮ้ย โอ้โห เกือบ เกือบไปแล้ว ไปไวมาก เสียงใครตายอื้อๆอยู่ข้างๆเนี่ย
พี่มันจกเองอ่ะพี่มันจกลองลองเดินผ่านๆแบบเร็วๆดูได้ไหมจริงๆกระโดดอะได้แหละ
เฮ้ยรอก่อน
แต่เขา
โอเค
ฮึบ
ไป อืม เฮ้ย โอ้โห เบรกแตก
แตกด้วย
เออ คือ คือแบบรีบไง เห็นเพื่อนแล้วแบบ เออ อยากไปเพราะกับเขานะ ท้ายเบรกแตก ตาย มา เดินมาปุ๊บ อ่า checkpoint เพื่อนหายไปแล้ว เฮ้ย เราจะได้เปลี่ยนด่านอีกแล้วนะครับ ตอนนี้จะไปดูดิว่า ตอนนี้เราหลุดจากถ้ำจะไปเจออะไรต่อ แว็บ jungle ป่า เฮ้ย เท่เท่ อันนี้เริ่มมีคนละ แล้วก็มีร้านขายของนะคราวนี้เราสัตว์ไปด้วยแล้วกัน เรามีเหรียญอยู่
โอ้ย
เอาตัวไหนดีนะ
เหรียญเท่าไหร่แล้วพี่นุ๊ก
มีอยู่หนึ่งร้อย เอาแพนด้าแล้วกัน น่ารักน่ารัก
ไม่มีหนึ่งร้อยอ่ะ
เอ้ย มีสองร้อยกว่า
เออสองร้อยกว่าดิ
อุ้ย น่ารักอ่ะ
เอ้ยโถยมันจะดูหน้าจอ
อ่ะ
ตายเลย
ตอนนี้เราก็มาแพนด้าแล้ว
นี่
ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ เสียงเพลงก็อาจจะเร้าใจ เอาล่ะ แพนด้า แพนด้า ใจเย็น รอเจ้านายก่อน เออ โอเค ตอนนี้
เตรียมจกกำลังจะมาแล้ว
ตอนนี้เราห่างพี่ส้มจุกอีกไกลนะครับ
เพิ่ม
ร้อย
เตรียม
ร้อยด่านดูซิพี่นุ๊กจะตาม เอ้ย พี่ส้มจุกจะตามพี่นุ๊กอยู่กี่ด่าน
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
เหมือน jungle และอ่าเอาละไม่ซื้อออกไปเลยดีกว่าเดี๋ยวตามไม่ทัน
อ้าวตาย โอ้ รีบ ไงล่ะรีบ โอ้ย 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 เป็นไดก่อนได้ โอ้ย โชคดี ปึ๊บ กระเด็น โอเค ไงต่อ มารับก่อนเร็ว ปึ๊บ
ปั๊บ
อ่า
ปั๊บปั๊บ
ไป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 
ปั๊บ ปั๊บ
ปึ๊
เอาละ
บ
เอาละ
เฮ้ย มีเพื่อนแล้วฮะ
โอ้ยทำไมหัว ทำไมหัวแตก
มีเพื่อนแล้ว
เกลียดจริงๆเลยไอ้ไอ้ตะแคงตะแคงเนี่ย
อ้าว มาถึง jungle หรือยัง
เกิดแล้วจ้ะ
โอเค โอ้นั่นไงโอ้ย คนเริ่มเยอะแฮะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีใครเลยนะ ตอนนี้คนเต็มเลย
เอ้ยขอ ขอได้ด้วย
นี่ดูดิ เต็มเลยอะ
คือเขา มาเล่นมารอกันใน jungle หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ แต่ที่สำคัญตอนนี้แพนด้าเก่งกว่าพี่นูบอีกเนี่ย ไม่ตกเลยนะ <laughs> เกือบ เกือบแล้ว เออ เสียงใครอู้อู้อยู่ โอ้โห เสียงพี่นูบเอง มา
ปึ๊บ
เฮ้ย มันเพลินนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันเกมนี้มันให้มันเล่นแล้วมันเพลินแฮะ
อ่า มันก็เล่นได้เรื่อยๆอะครับเกมเนี้ย ว่ามันเดินได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันต้องเดินเอ้ยมันต้องวิ่งไป
อ่ะ โอ้โห โชคร้ายนะมีสามอันไทยผิดสองอันเลยนะ อันนี้เราไปนี่แล้วกัน เฮ้ย ทายถูกเฉย อันนี้ โอเค ปึ๊บ อ่า นี่พี่นุ๊บมาอย่างเร็วนะครับ มาอย่างเร็ว กลัวพี่ส้มจุกจะตามทันนะ เฮ้ย เห็นอยู่ตรงนู้น นู่น ไกลๆ บนข้างบนนู่น มา ปึ๊บ พี่นุ๊บผ่านแล้วนะ แล้วก็จะเข้าประตูไปเพื่อที่จะไป stage ต่อไป เบลเทนครับ
โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย ภูเขา แบบแนวภูเขาเนี่ย
แสดงว่าด่านหนึ่งเนี่ยก็คือ
ประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเหรอครับ
ใช่
ทำไมมันชอบเอาไอ้โทษเสียงแดงที่มันต้องกระโดดตรงตะแคงตะแคงมาด้วยเนี่ย
<laughs> กะ
จุดอ่อนเลยเนี่ย
กะยากใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้ก็มีคน
ใช่ใช่
อ๊บ โอ้ย เมลเทนใช้ได้เลยสูงนะ เดี๋ยวเราจบแค่เมลเทนก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ นี่
เออครบร้อยดิ
ก็เนี่ยแหละครบร้อยอ่ะ
ครบร้อย
ครบร้อยเนี่ยเมลเทน
อมอ มอเทนครบร้อยก็พอดีใช่ป่ะ
ใช่ กลัวว่าเดี๋ยวคลิปยาวแล้วน้องจะเบื่อนะก็
เออ
อาจจะหั่นเป็นสองคลิปก็ได้นะ เฮ้ย ตายแล้วหลอกตา กระโดดลงไป อ๋อ มันมีแท่นอันหนึ่งมันเลื่อนอยู่นะ ต้องรอมันเลื่อนกลับมาก่อน วืบ อ่า พี่นุ๊กใจร้อนนะ เห็นอะไรก็กระโดดใส่เลยนะ ตักลง นี่ ปึ๊บ อ่า ได้ checkpoint ครับ ตรงนี้ก็ กระโดดหลบแบบนี้ไป
เบื่อจริงๆเลยที่ต้องไปเดาทางเนี่ย
ฮะ มีให้เดาทางด้วยเหรอ
ก็อันคืออัน jungle อยู่เลย
ปึ๊บ
มาจำมาหนู
โอเค
อุ้ย
อ่า มีเพื่อนอยู่ข้างหน้านะครับ หนึ่งคน เราต้องรีบไป ให้ทายพี่นุอยู่ด่านอะไรแล้ว
น่าจะประมาณสัก แปดสิบ
เก้าสิบห้านะครับ
ห้า เก้าจะจบเกมไหมดิ
ตั้ง ทายผิดทาง
โอ้โห
อ่าโอ้โห ทายผิดสองอันเลย มานี่มาทางนี้มาทางนี้ มาพาไป นี่ ตามมาตามมา เออต้องครับ แล้วก็ไป ก็จะกำลังจะผ่านตัวเมลเทนนะ มีเขาวงกตเล็กๆด้วยตรงนี้ เฮ้ยผิดทาง อ่า มันต้องไปทางนี้เหรอ อ้าว Find the exit of the maze พอให้หาทางออก อ๋อ ทางออกอยู่ตรงนี้ โอ้โห นูบเดินผิดทางตลอดเลย นี่ครับตรงนี้ อ้าว โธ่
ยากอยู่เนี่ยเป็นเล่นไป
อ่ะ อ่า หลังๆมาเริ่มยากขึ้นนะ ตอนนี้ เก้าสิบเจ็ด แล้ว เมื่อกี้ลืมเหยียบ checkpoint แหม
แต่เราก็ใจไอ้เนี่ยมันชอบมาทับอ่ะพอทับเสร็จแล้วก็เราก็ตายเอาไปก่อนไป ไปรุ่นไปก่อนเลย ทำไม่ไปผมไปนะ
อึ๊บ อ่า พี่นุ๊กถึง stage ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ เราไปลุ้นกันว่าข้างหน้าจะเป็นอะไร ไปดูตอนที่สองกันอีกทีหนึ่งนะ สำหรับคลิปตัว World Obby นะ หรือ Obby World นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ